มากินหมูกระทะจ้า ร้านพุงกาง จ้าร้านพุงกางเด้อเมนูชุดเล็กชุดใหญ่
โอเคโอเค
จ้า
มันร้อนเลยเว้ย
โอ้ยเอาเรื่องอยู่เด้อหอนแห้งค่ะ
จะข้าวกินหมู
เป่าพร้อมเลยจ้าเป่าพร้อมเลยจ้า ร้อนสิ จะเหลือเลย เฮ้ยร้อนร้อนอยู่
มันร้อนนะ
เพิ่มเติมเพิ่มเติม เมนูเพิ่มเติมจ้า เมนูเพิ่มเติมจ้า คนสวยอร่อยไหมคะลูก อร่อยไหมคะ ชิมก่อนมันไม่เผ็ดค่ะ มันไม่เผ็ดมันอร่อยลูก ได้ค่ะ มันเป็นชีสลูกมันคือชีส อร่อยไหมคะ มีอะไรบ้างหนูกินแล้วอร่อย <laughs> ฮะ ไม่รู้จะหาอะไรให้กินแล้วเด็กขาดสารอาหารเนี่ย <laughs> พ่อแม่เลี้ยงไม่ดีเนี่ย
โอ้ยนั่งหน้าสวยๆหน่อยค่ะ
<laughs> หิวยังคะ หิวยังคะลูก
อยาก
อ๋อหิวยังคะหิวยังคะไอ้ดาราเด็กไอ้ดาราเด็กไอ้ดาราเด็ก ห่วงเนื้อห่วงตัวแม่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  กระจอกกระเจีย ถ่ายนิดถ่ายหน่อยไม่ได้เลย